สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukan channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel จะพาไปชม อ่างเก็บน้ำแก้มลิงค่ะ อยู่ที่อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีกันเลยนะคะ นี่นะคะระหว่างทางที่เราไปค่ะ เราก็เจอควายเลี้ยงนะคะ ฝูงเบ้อเร่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอให้ควายนะคะ ข้ามถนนไปก่อนค่ะ แล้วเราค่อยเดินทางกันต่อค่ะ ดูสิคะธรรมชาติสุดๆกันเลยค่ะ กลิ่นโคลนสาบควายของจริงเลยค่ะทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นสุนัขเลี้ยงควายนะคะ ใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ ต้องมาที่นี่กันเลยค่ะ เจ้าของควายใจดีค่ะ กักควายไว้ให้เราค่ะ ให้เราข้ามถนนไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปเดินทางกันต่อนะคะทุกคน ทุกคนดูแสงสีฟ้าด้านหน้านะคะ สวยมากค่ะ ตรงด้านหน้านะคะ ไม่ใช่ที่พระอาทิตย์ตกค่ะ พระอาทิตย์ตกทางด้านหลังนะคะ แต่ว่ามีแสงสีฟ้าตรงด้านหน้าสวยมากเลยค่ะ ส่วนด้านหลังก็เป็นแสงสีทองค่ะ เป็นแสงของพระอาทิตย์ตกค่ะ แสงของพระอาทิตย์ค่ะ สะท้อนกับเงาน้ำสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆถ่ายไปนะคะ ตรงไหนที่เป็นมุมสวยๆค่ะ เราก็จะถ่ายรูปมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปนะคะ ตรงที่เป็นวิวสวยๆค่ะ เหมือนกับภาพวาดกันเลยค่ะ ลองไปดูกันนะคะที่นี่คืออ่างเก็บน้ำแก้มลิง อำเภอทัพทัน จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ธรรมชาติค่ะ สร้างสิ่งสวยงามให้เราจริงๆค่ะ ดูแล้วสบายตาค่ะ แล้วลมก็พัดเย็นสบายใจค่ะ ใครอยากมาเก็บภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ก็เชิญที่อ่างเก็บน้ำแก้มลิง อำเภอทัพทัน จังหวัดอุทัยธานีกันเลยค่ะ เส้นทางนี้นะคะ ก็สามารถเดินทางไปที่เขื่อนวังร่มเกล้า จังหวัดอุทัยธานีได้ค่ะ ใครที่ติดตามคลิปครั้งที่แล้วค่ะ เราได้ไปถ่ายที่เขื่อนร่มเกล้า จังหวัดอุทัยธานีกันแล้วนะคะ ลองไปตามหาดูกันนะคะ สายออกกำลังกายมาได้ค่ะ วิ่งพร้อมชมวิวสวยๆนะคะ หรือว่าการขี่จักรยานค่ะ ก็สามารถมาขี่ได้ค่ะ เพราะถนนที่นี่นะคะ มีล้อมรอบอ่างค่ะ ซึ่งเส้นทางนั้นยาวไกลมากค่ะ ค่ะ ตอนที่ถ่ายนี้นะคะก็คือเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ดูสิคะ แสงสีทองสวยงามมากๆค่ะ เหมือนภาพวาดกันเลยทีเดียวค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะได้มาชมกันค่ะ ถึงแม้วันนี้จะอากาศร้อนมากนะคะ อุณหภูมิที่นี่ สามสิบเก้า องศาค่ะ แต่ถ้าเราขี่รถจักรยานยนต์นะคะ แล้วก็ชมอ่างไปด้วยนะคะ ก็ลมพัดเย็นดีมากๆเลยค่ะ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กันด้วยค่ะ ครั้งต่อไปนะคะ เราจะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ Jarukun channel ต้องขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆๆกันด้วยค่ะ